นิว โอ๋ ฐักจิยา สวัสตระกูลสาวหวานที่ลืมโอ๋ อรรถจิยาคนเก่าไปแล้ว ได้ว่าเป็นพิธีกรสาวโอ๋ โอ๋ ฐักจียานั้นล่าสุดสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆคลับไม่น้อย เมื่อสาวโอ๋นั้นลุกขึ้นมาแปลงสุดชุดใหม่ให้ในชุดเดรสสีดำและรับรัดรูปโชว์เอวทรงและเอวแบบ สยับแถมยังหน้าหน้าท้องผมเป็นก็เป็นก็ปังขั้นสุดๆเลยค่ะ ตอนนั้นสาวโอ๋คนเล็กเพิ่งเกิดและ โอ๋ก็โอ๋ก็คิดว่าใช้ชีวิตจะต้องรับผิดชอบและ ต้องเลี้ยงลูกในครอบครัวในฐานะที่พี่สาวคนโต ซึ่งตัดสินใจโทรไปหานิติกรรมและกนิกันส่วนลดสกุลที่เคยทำให้สนั่นไว้ที่ก็พาไปแสดงความงามและหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ สวยมากเลยล่ะ